โรงเรียนนี้ไม่ได้แค่สอนหนังสือ แต่เด็กๆกำลังพลิกฟื้นทะเลไทยด้วยมือของพวกเขาเอง
มาเด้มาเด้ สู้โดไม้เดียไร
หญ้าทะเล
แต่สู้โดประโยชน์มันไม่
ไม่รู้
ประโยชน์มันก็คือเป็นอาหารของเต่าพะยูนและเป็นเทโยของกุ้งหอยปูปลาแล้วสู้โดแล้วไม่
รู้แล้วครับ
ผมนึกว่ามันยากครับ แต่พอได้ลงมือทำมันสนุกและภูมิใจมากเลยครับ
หนูอยากให้พะยูนมีที่อยู่ และหนูก็อยากดูแลทะเลด้วยตัวเองค่ะ
หญ้าทะเลสำคัญมาก เป็นแหล่งอาหาร ดูดซับคาร์บอน ฟอกทะเล และป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง
ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนและชุมชนมาศึกษาดูงานได้จริงค่ะ
เด็กๆ ได้ลงมือทำจริง พร้อมพี่ๆจิตอาสา CPF สนับสนุนอุปกรณ์และความรู้ เพื่อให้ที่นี่กลายเป็นศูนย์เรียนรู้หญ้าทะเลอย่างยั่งยืน จากห้องเพาะในโรงเรียน เด็กๆกำลังยกต้นหญ้าทะเลที่เพาะเอง ไปปลูกในทะเลจริง เพื่อให้พะยูนมีบ้านอีกครั้ง